สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's FPL อีกครั้งนะครับ ในเกม week ที่ 4 เนี่ยก็เห็นเพื่อนๆหลายคนพูดถึงชิป wild card นะครับว่าสนใจจะใช้ชิป wild card มี wild card draft เป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มีหลายเหตุผลนะครับที่จะกระตุ้นให้เพื่อนๆนั้นอยากใช้ชิป wild card นะครับไม่ว่าในมุมมองที่มีปัจจัยเรื่องผู้เล่นเจ็บจาก International Break กลับมาในช่วงหลังเกม week ที่ 3 นะครับและไหนจะเป็นการที่คริสเตียโนโรนัลโดมาอยู่แมนยูและหลายๆคนเนี่ยก็เล็งที่จะขายบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ไปซื้อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งโรนัลโดนั้นเป็นกองหน้าถ้าจะเอาโรนัลโดมาแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะต้องเสียถึง 2 ชิปเป็นขั้นต่ำนะครับ trade กองกลางออกแล้ว trade กองหน้าเข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะด้วยปัจจัยต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันส่งผลให้เพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนตัวในหลายๆตัว ก็เลยจะหันไปใช้ชิป wild card แทนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้พูดถึง wild card draft ของทีมผมนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะว่าผมจะ wild card หรือไม่ wild card แต่จะมาเสริมข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับว่าหากเพื่อนๆใช้ wild card ไปแล้วเนี่ยในมุมมองของผมจะเลือก template ของกองหน้าทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นตัวระดับไหนบ้างนะครับทุกท่านน่าจะเข้าใจ formation นี้ดีอยู่แล้วนะครับ15 คนเนาะแบ่งเป็นโก 2 ตัว กองหลัง 5 ตัวกองกลาง 5 ตัวแล้วก็กองหน้า 3 ตัวนะครับซึ่งแผนหลักๆที่ทุกคนนิยมใช้ก็คือกองหลังน้อยหน่อยกองกลางกับกองหน้ามากหน่อยนะครับก็จะเป็น 4-3-3 4-4-2 อาจจะมีบางนัดที่อาจจะต้องหลุดไปเล่น 4-5-1 แต่คงอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งบางคนอย่างผมก็เหมือนกันนะครับจะเล่นหลัง 3 ตัวก็จะเป็น 3-5-2 หรือ 3-4-3 มุ่งเน้นไปที่ตัวทำคะแนนที่กองกลางกับกองหน้ามากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ๆมันก็คือกองหน้าแล้วก็ราคาค่าตัวของผู้เล่นในกองหน้าจะค่อนข้างสูงเราอะเลือกเขาได้ 3 ตัวนะครับวันนี้ก็จะขอมาแชร์มุมมองนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยกองหน้าทั้ง 3 ตัวเนี่ยผมมองว่าควรจะเลือกทั้ง 3 คนมาในระดับราคาใดบ้างจะเป็นระดับราคาพรีเมียมทั้งหมดไหมเป็นราคาพรีเมียมแค่ 1 ตัวหรือ 2 ตัวหรือจะไม่เอาพรีเมียมเลยอีกทั้งปัจจัยเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดที่เข้ามาเป็นกองหน้าตัวใหม่เข้าใจว่าคนตอนนี้ล้านกว่าๆนะครับซื้อโรนัลโดเข้าไปตัวแพงที่สุดแล้วนะครับ 12.5 เป็นกองหน้านะครับทีนี้ถ้าผมลองย้อนอดีตไปนะครับกองหน้าระดับพรีเมียมที่ในช่วงนั้นๆเขาอยู่ในราคาพรีเมียมนะครับเขาทำประตูได้ประมาณไหนทางฤดูกาลนะครับก็จะมีแฮร์รี่เคนมีโอบาเมยังแล้วก็มีกุนเกเรโรนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยผมก็จับมาสัก 5 ฤดูกาลหลังสุดที่เขาเป็นราคาค่อนข้างพรีเมียมนะครับโดยช่องสีชมพูผมจะเอาจำนวนนาทีที่เขาลงทางฤดูกาลมาหาร 90 นาทีเพื่อที่จะได้หาจำนวนเกมที่เขาลงเล่นต่อฤดูกาลนะครับว่าทางฤดูกาลเนี่ยเขาเล่นเท่าไหร่ส่วนช่องสีฟ้าก็จะเป็นเกี่ยวกับประตูนะครับว่าเขาทำไปได้กี่ประตูแล้วเฉลี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ยต่อแมตช์เนี่ยเขาทำได้กี่ประตูนะครับเคนนี่หยิบมา 5 ฤดูกาลโอบาเมยังเนี่ยหยิบมา 3 ฤดูกาลนะครับแล้วก็กุนเกเรโรเนี่ยหยิบมา 3 ฤดูกาลนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเคนเนี่ยจะอยู่ราวๆสัก 0.6 กว่าๆมี max ขึ้นไป 1.03 ประตูต่อแมตช์นะครับในฤดูที่ 16-17 นะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยของเคนอยู่ที่ประมาณสัก 0.76 ประตูต่อเกมนะครับส่วนโอบาเมยังนะครับก็จะทำได้ใกล้เคียงกับเคนนะครับ 0.6 0.7 0.8 พอหาค่าเฉลี่ย 3 ฤดูกาลแล้วเนี่ยก็อยู่ราว 0.74 นะครับซึ่งห่างจากเคนนิดเดียวนะครับเคน 0.76 นะครับพอมาดูที่กุนเกเรโรนี่ค่อนข้างจะดีหน่อยเนาะ 0.9 0.77 แล้วก็ 0.9 นะค่าเฉลี่ยของกุนเกเรโรเนี่ยก็คือ 0.91 แล้วถ้าเกิดเราเอาค่าเฉลี่ยของพรีเมียมทั้ง3คนเนี่ยมาหารร่วมกันอีกครั้งนึงเนี่ยค่าเฉลี่ยของนักเตะพรีเมียมเนี่ยต่อนัดเนี่ยจะยิงประตูให้เรา 0.8 ประตูต่อ 1 เกมนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยถ้า 10 เกม week ที่เราเลือกเขาลงสนามเนี่ยเขาจะยิงประตูให้เรา 8 ประตูต่อ 1 คนนะครับต่อ 1 พรีเมียมทีนี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยอยู่แล้วว่าผมมาชวนดูประตูต่อเกมของนักเตะพรีเมียมทำไมนะครับแล้วถ้าผมชวนดูต่อไปว่าศูนย์หน้าที่ราคาถูกลงมาหน่อยเป็นราคาระดับกลางๆนะครับในที่นี้ผมเอาราคาระดับประมาณสัก 8 ล้านนะครับมาลองเทียบให้เพื่อนๆดูสัก 3 คนนะครับก็เลือกมาแดนนี่อิงแพทริกแบมฟอร์ดแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับช่วงที่เขาราคาประมาณสัก 8 ล้านนะครับอย่างอิงเนี่ยก็หยิบมาให้ดู 2 ฤดูกาลแบมฟอร์ดนี่มีฤดูที่แล้วนะครับส่วนแรดฟอร์ดนี่คือ 2 ฤดูกาลก่อนนู้นนะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับว่าเขาลงไปกี่เกมยิงไปกี่ประตูแล้วตกเฉลี่ยเนี่ยฤดูกาลหนึ่งเขายิงประตูต่อเกมมาเป็นเท่าไหร่แดนนี่อิงเนี่ย 0.6 แบมฟอร์ดเนี่ย 0.5 ส่วนแรดฟอร์ดนี่ประมาณสักเกือบ 0.5 นะครับ 0.48 ถ้าเอาทั้ง 3 คนมาหารค่าเฉลี่ยรวมกันนะครับจะอยู่ราวๆสัก 0.53 ประตูต่อเกมสำหรับผู้เล่นกองหน้าระดับกลางสักประมาณ 8 ล้าน ที่จะทำผลงานให้ทีมเรานะครับถ้าพูดง่ายๆลงสนาม 10 นัดน่าจะยิงให้เราได้สัก 5 ประตู ซึ่งต่างจากตัวพรีเมียมเมื่อกี้ที่ 8 ประตูนะครับถ้าสมมติว่ามีเกมการแข่งขัน 10 เกมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่ระดับพรีเมียมจะทำประตูได้มากกว่าผู้เล่นที่มีระดับราคากลางเนี่ยอยู่สักประมาณ 3 ประตูต่อ 10 เกมนะครับทีนี้ถ้าเราดูในมิติของประตูอย่างเดียวก็คงไม่ครอบคลุม ผมก็เลยลองทำมิติของคะแนนมาให้ดูนะครับหลักการเดียวกันเลยครับช่องสีชมพูคือจำนวนนาทีแล้วก็จำนวนนัดในฤดูกาลนั้นนะครับส่วนช่องสีฟ้าก็คือคะแนนที่เขาทำได้ แล้วก็ไปหารเฉลี่ยต่อเกมว่าเขาได้กี่คะแนนนะครับณช่วงเวลาเดียวกันของเคนของโอบาเมยังแล้วก็ของอากูเอโร่นะครับอย่างไฮรี่เคนนะครับก็จะเห็นได้ว่าตกตอนนัดเขาน่าจะทำคะแนนให้เราได้ 6-7 คะแนนนะครับจะมีบางนัดหลุดไป 8 คะแนนเนาะถ้าเฉลี่ยต่อเกมตัวแฮร์รี่เคนนี่ก็เลยอยู่ 6.57 นะครับโอบาเมยอง 6.69 เนาะสูงสุดได้ 7.4 กว่าต่ำสุดได้ 5.8 นะครับส่วนกุนนี่จะฟอร์มดีหน่อยเนาะ 7.7 ถ้าเอาทั้ง 3 คนมาหารค่าเฉลี่ยรวมกันเหมือนเคยครับนักเตะที่มีราคาพรีเมียมในอดีตเนี่ยน่าจะทำคะแนนให้เราประมาณสัก 7 คะแนนต่อนัดนะครับที่เขาลงสนาม เอามิตินี้ไปทำในมุมมองของนักเตะระดับกลางดูบ้างนะครับโดยใช้สมมติฐานเดิมผู้เล่นคนเดิมนะครับแดนนี่อิงเนี่ย2ฤดูกาลเนี่ยมี 5.4 กับ 6.4 นะครับแดนนี่อิงก็เลยได้ค่าเฉลี่ยอยู่ 5.90 นะครับแบมฟอร์ดฤดูที่แล้วเป็น 5.8 นะครับส่วนแรดฟอร์ดนี่ 5.48 นะครับแล้วพอหารรวมกันของผู้เล่นระดับกลางเนี่ยจะอยู่ราวๆ 5.70 นะครับผมผู้เล่นระดับกลางเนี่ยก็จะน้อยกว่าผู้เล่นในระดับพรีเมียมเนาะเพราะระดับพรีเมียมเนี่ยน่าจะทำคะแนนให้เราได้สัก 7 คะแนน ส่วนระดับกลางเนี่ยน่าจะทำให้เราได้สัก 5.7 คะแนน ถ้าดูคร่าวๆเร็วๆแบบนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงตัดสินใจว่าไปเลือกนักเตะพรีเมียมดีกว่า มีโอกาสได้คะแนนต่อเกมมากกว่า หรือโอกาสจะยิงประตูต่อนัดเนี่ยมันมากกว่า ซึ่งเป็นที่ถูกต้องอยู่แล้วครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะแพงกว่าด้วย ซึ่งจะคิดแบบนั้นก็ได้นะเพราะว่าหลายๆคนก็คิดแบบนั้นแต่ผมไม่ได้บอกว่าวิธีการคิดแบบนั้นผิดหรือถูกนะครับวันนี้ผมอาจจะมาแชร์ในมุมมองของเนิร์ดๆหน่อยนะครับว่าแต่ถ้าเอามิติของความคุ้มค่าของเงินลงทุนมาเทียบด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมสมมุติว่า3สถานการณ์นะครับสถานการณ์แรกเราเลือกกองหน้าที่เป็นพรีเมียมไว้ 2 ตัวเลย แล้วก็เลือกตัวกองหน้าระดับกลางๆไว้ตัวหนึ่งเงินลงทุนที่เราจะใช้ไปก็จะมีเสียไว้กับตัวพรีเมียม 12 ล้าน 2 ตัว 8 ล้าน 1 ตัวนะครับรวมแล้ว 32 ล้านที่เราจะต้องเสียไปในกองหน้านะครับสถานการณ์ที่2เนี่ยเพื่อนๆจะเสีย 28 ล้านนะครับ 12 แล้วก็ 8 8 ส่วนสถานการณ์ที่3เนี่ยก็จะเสียแค่ 24 ล้านก็คือ 8 888 ทีนี้ถ้าเราลองมาดูในสถานการณ์แรกก่อน และเปรียบเทียบเชิงการได้ประตูนะครับโกเนี่ยผมใส่เครื่องหมายดอกจันไว้เนาะว่าจำลองไว้สัก 10 นัดนะครับตัวพรีเมียมจะยิงสัก 8 ประตูทั้ง 2 คนนะครับส่วนตัวกลางๆเนี่ยจะยิงได้ 5.3 ประตู รวมแล้วเนี่ยเราจะได้ประตูจาก 3 กองหน้าเนี่ย 21.36 ประตูนะครับต่อ 10 เกมนะครับอันนี้ถ้าเราเอา 32 ล้านไปหารนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่ 0.67 ประตูต่อเงินลงทุน 1 ล้านนะครับถ้าเรามองไปทางขวาถัดไปเลือกตัวพรีเมียมตัวเดียวนะครับประตูรวมที่เราจะได้จากตัวพรีเมียม1ตัวกับตัวกลาง2ตัวเนี่ยอยู่ที่ 18.63 ซึ่งน้อยกว่าตัวพรีเมียม2ตัวแน่นอนนะครับแต่มูลค่าที่เราลงไปนั้นลงไปแค่ 28 ล้านพอเอาเงินลงทุนลงไปหารนะครับก็จะตก 0.67 ประตูต่อเงินลงทุน 1 ล้านปอนด์ดูต่อนะครับถ้าผมไม่เลือกตัวพรีเมียมเลยใช้เงินแค่ 24 ล้านนะครับประตูที่เราได้เราจะได้ 16.21 ประตูจากตัวราคากลางทั้ง 3 ตัวนะครับแล้วพอหารเงินลงทุน 24 ล้านเข้าไปเนี่ยเราจะได้ 0.68 ประตูต่อ 1 ล้านการลงทุนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตอะไรไหมครับว่าไม่มีความต่างเลยนะครับ 0.67 0.67 0.68 เพราะฉะนั้นมูลค่าการลงทุนแบบมีพรีเมียม 2 ตัว หรือไม่มีพรีเมียมเลยเนี่ยไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเลือกตัวพรีเมียม 2 ตัวไว้เยอะสุดก็ได้นะเพราะเราจะเน้นประตูเยอะๆนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูใต้เส้นสีม่วงที่ผมทำเรื่องมูลค่าการลงทุนกับคะแนนที่เราได้รับนะครับรูปแบบการคำนวณเป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยทำคะแนนให้เรา 7.01 ตัว medium เนี่ยทำคะแนนให้เรา 5.7 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวพรีเมียม 3 ตัวเนี่ยเราจะได้ 19.72 คะแนน หรือคิดเป็น 1 ล้านปอนด์ที่เราลงทุนไปจะได้ 0.62 คะแนน ลองมาดูที่แบบพรีเมียมตัวเดียวแล้วก็ตัวกลางๆ 2 ตัวนะครับ 7.01 บวก 5.7 บวก 5.7 รวมแล้วเนี่ยจะได้ 18.41 แล้วเราลงทุนไปที่ 28 ล้าน ตกการคุ้มค่าของการลงทุนที่ 1 ล้านเนี่ยจะได้ 0.66 คะแนนนะครับ แล้วเพื่อนๆลองไปดูแบบไม่มีพรีเมียมเลยครับ 5.7 บวกกัน 3 ครั้งได้ 17.1 นะครับ แสดงว่าต่อ 1 เกมเราจะได้คะแนน 17.1 คะแนน จากนักเตะกองหน้าที่ไม่มีพรีเมียมทั้ง 3 คนยืนอยู่ ตกมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ 0.71 คะแนนต่อ 1 ล้านปอนด์ที่เราลงทุนไป ความต่างเริ่มมีแล้วนะครับสำหรับในมุมมองมิติเรื่องคะแนน 0.62 แบบมีพรีเมียม 2 ตัวกับ 0.71 แบบไม่มีพรีเมียมเลย การคุ้มค่าจากการลงทุนของ format ที่ไม่มีกองหน้าพรีเมียมเลยทั้ง 3 คนเนี่ยดูเหมือนจะคุ้มค่าจากการลงทุนมากกว่านะครับ ถ้ามองลึกไปกว่านั้น ถ้าเพื่อนๆเลือกตัวพรีเมียม 2 ตัว เพื่อนๆได้ 19.72 ผมปัดให้เป็น 20 เลยนะครับ เพื่อนๆได้ 20 คะแนนจากการเลือกพรีเมียม 2 ตัว ส่วนทีมที่ไม่มีพรีเมียมเลยสักตัวเนี่ยได้ 17 คะแนน ห่างกันถึง 3 คะแนนเลยนะครับ แต่เพื่อนๆจะมีเงินถึง 8 ล้านนะครับ ส่วนต่าง 32 ล้านจากตัวพรีเมียม 2 ตัวกับ 24 ล้านที่ไม่มีตัวพรีเมียมเลย เพื่อนๆเอาการประหยัด 8 ล้านเนี่ยไปอัปเกรดกองกลาง หรือไปอัปเกรดกองหลังที่ได้ clean sheet เนี่ยได้หลายตัวเลยนะครับ ซึ่งอาจจะชดเชยหรือมากกว่า 3 คะแนนที่เพื่อนๆได้จากตัวพรีเมียมอีกนะครับ หรือมาลองมองที่ 1 พรีเมียมแล้ว 2 ตัวกลางนะครับ เพื่อนๆจะประหยัดไปได้ 4 ล้านนะครับ ซึ่งถ้ามีพรีเมียมตัวเดียวเนี่ยก็น่าจะได้สัก 18.4 มากกว่าประมาณสักคะแนนครึ่งนะครับ จริงๆเพื่อนๆเอาเงิน 4 ล้านที่ประหยัดไปเนี่ยไปอัปเกรดกองหลัง 5.0 มาเป็น 2.03 ตัว ยังเหลือเงินอีก1ล้านไปอัพกองกลางได้อีกสักตัวหนึ่งเนี่ยว่ามันชดเชยส่วนต่าง 1.5 คะแนนที่หายไปได้นะครับสำหรับข้อมูลที่ผมเอามานำเสนอวันนี้ก็อาจจะดูแบบเนิร์ดๆหน่อยเป็นเชิงคณิตศาสตร์เป็นเชิงตัวเลขลงไปหน่อยนะครับไม่ได้บอกว่ามันถูกที่สุดไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับไม่ได้บอกว่าจะเชียร์ให้เพื่อนๆไม่ได้เลือกตัวพรีเมียมเลยไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆไม่ควรจะเลือกคริสเตียโนโรนัลโดหรือลูกากูหรือแฮร์รี่เคนนะเพราะว่า 3-4 ตัวที่พูดถึงมาเนี้ยผมก็มีอยู่ใน watchlist ผมเหมือนกันที่บางช่วงบาง fixture เนี่ยผมอาจจะต้องเลือกเขาเข้ามาเพราะว่า fixture มันเป็น fixture ช่วงที่ง่ายแต่อาจจะมาเป็นเหตุผลหรือเป็นมุมมองที่ช่วยสนับสนุนเพื่อนๆหน่อยเพราะเห็นเพื่อนๆช่วงนี้อยากจะใช้ wildcard กันแล้วพอใช้ wildcard เนี่ย format ของกองหน้ามันจะเป็นยังไงมีอะไรที่เหมาะสมกับทีมเพื่อนๆบ้างกลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาเงินไปทุ่มให้กับกองหน้าระดับพรีเมียมเยอะๆยิ่งมีข่าวช่วงนี้คริสเตียโนโรนัลโดคนเอาเข้าเยอะลูกากูฟอร์มค่อนข้างดีเนาะลงมานัดแรกยิงประตูได้เลยแฮร์รี่เคนเนี่ย confirm แล้วว่าไม่ย้ายทีมราคาก็ลดลงมาจาก 12.5 เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ wildcard ก็อยากจะซื้อกองหน้าตัวพรีเมียมเข้ามานะครับลุ้นหวังทำประตูแต่ว่าก็จะฝากเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจนะครับว่าหากจะเลือกกองหน้าตัวพรีเมียมมาขอให้ระแวดระวังหน่อยเพราะเอาเข้ามาแล้วกว่าจะเอาออกไปกว่าจะ turn มาเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้ชิปในการ transfer หน่อยไม่อยากจะให้ต้องไป-4 -8 ให้เสียคะแนนกันนะครับเนื้อหาวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหรือมีคอมเมนต์อะไรหรือเห็นต่างอะไรในมุมมองหรืออยากจะแชร์อะไรก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมอ่านด้วยตัวเองแล้วผมเข้าไปตอบด้วยตัวเองเนาะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ happy Fantasy นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ